สีขาวที่ตามหามานานสำหรับงานไม้เฟอร์นิเจอร์วินเทจแบบนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นโต๊ะนะคะ ซื้อมาก็ประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วร่องรอยอารยธรรมจากการใช้งานคือเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยไปลองสั่งซื้อสีของเบนจามินมอร์นะคะ สีที่กดก็คือสี White Dove ค่ะ จะบอกว่าเป็นสีที่แบบเฮ้ยดีมาก เพราะว่านอกจากทาแล้วแบบเนื้อเนียนเนี่ย แล้วก็กลิ่นคือแทบจะไม่มีเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทาสีกันนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์แบบเบอร์ละเอียดหน่อยนะคะ เช็ดทำความสะอาด ขัดตรงจุดที่แบบสีอาจจะร่อนหรือว่ามีร่องรอยต่างๆ ก็เช็ดทำความสะอาด หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ หมาดๆ เช็ดฝุ่นอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งค่ะ พอแห้งแล้วเราก็มาเริ่มทาสีกันเลยค่ะ คือสีเขาแบบดีมากนะ ค่อนข้างแบบเนียนเลยแหละ
ก็
ทาซะสองรอบนะคะ รอให้รอบแรกแห้งซะก่อน แล้วก็ทาทับอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อความเนียนนะคะ
รอบสองทาเสร็จไวเหมือนโกหกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โต๊ะที่ได้คือสภาพใหม่กริบมาก ถูกใจใครมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆนะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง ลองมาทาสีดูก่อนค่ะ แล้วเราก็จะได้ของใหม่หน้าตาเหมือนเดิมในราคาประหยัด ลองไปทำดูกันค่ะ